สวัสดีครับ จริงๆแล้วตอนนี้ผมกำลังเลิกงานแล้วก็จะกลับบ้านแล้วได้เจอเหตุการณ์ตรงนี้ผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ดูครับก็เป็นความประทับใจอยากให้ทุกคนมีพลังบวกกับเหตุการณ์ประมาณนี้จะได้เห็นถึงความช่วยเหลือของพี่ๆมาช่วยเหลืออะไรที่เราพอจะช่วยกันได้เราก็ช่วยกันไปครับถ้าเผื่อเราช่วยได้นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยู่ในคลิปนี้แล้วมาเห็นคลิปผมขออนุญาตนะครับเอาคลิปมาลงให้คนอื่นได้ดูความประทับใจของผมที่เห็นคนไทยช่วยกันเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปรับชมในคลิปได้เลยครับ
ฮัลโหล รถน้ำมันหมด พี่มีสายไหม พี่มีสายพวกสายลากอะไรไหม
ไม่มีนะพี่
ไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยวเอาไงอะรถน้ำมันหมดครับพี่
น้ำมันหมดพี่เดี๋ยวใช่เดี๋ยวครับ
โอ๊ย พี่ มีพวกถังอะไรไหมพี่ถังใส่น้ำมันอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปซื้อแล้ววนมาก็ได้
ไม่มีแกลลอนเลยครับ
มีแกลลอนไหมครับเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมันมาให้
ตัง
ไม่หมายถึงว่าแกลลอนใส่น้ำมันนะฮะ
แกลลอน ไม่มีนะพี่
ไม่มีเลยเหรอครับ
ปั๊มขวดเขาไม่เติมไง
เพราะปั๊มน้ำมันมันอีกประมาณ2.5 โลครับ งั้นเดี๋ยวผมไปลองถามที่ปั๊มดูก่อนก็ได้
ซื้อที่ปั๊มเขาอะ
เดี๋ยวผมเอาเบอร์ไว้หน่อยครับ
099ครับ
099เดี๋ยวผมยิงเข้าไปก่อน เมื่อกี้ยิงเข้าไปแล้วฮะ เดี๋ยวผมไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวมาตรงนี้นะครับ ครับผมครับผม เอาน้ำมันอะไรครับ แก๊ส95ครับผมได้ครับ ปั๊มอะไรวะ ฮัลโหล เดี๋ยวเราผมช้า15 นาทีนะพอดีผม รถพี่เขาน้ำมันหมดผมมาซื้อน้ำมันให้เขา แป๊บหนึ่งซื้อหน้าเมเจอร์แล้วเดี๋ยววนไปตรงเกษตรแป๊บเดียว ช่วยเขาหน่อยเขารถใหญ่เขาเข็นไม่ได้ แป๊บหนึ่ง
ปั๊มไม่ขาย
เออ
นะอันนี้มันเป็นแก๊ส
พี่ครับ พี่ครับ
อะ
มีพอจะมีถังไหมครับพอดีน้ำมันรถเขาหมดแล้วผมมาซื้อน้ำมันให้เขาอะครับ
มีปี๊บมีขายอ่ะเขาขาย
เท่าไหร่ครับ
ปี๊บเปล่าเหรอ สี่ห้า ปี๊บใบละ45เอาไปใส่น้ำมันได้ฮะ
อ๋อ
ใส่ขวดไม่ได้ฮะให้ใส่ปี๊บครับ
ได้ครับ ซื้อตรงไหนครับพี่ โอ้โหเป็นรอยเลยเมื่อกี้ โอ้ย
นี่
แก๊ส95ครับ101เดี๋ยวผมขอใบเสร็จไปให้เขาด้วยนะครับพี่
เสร็จปี๊บเหรอ
ใช่ครับ
เอาทั้งปี๊บทั้งน้ำมัน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะรวมกันว่ามันน่าจะได้มันไม่ถึง100หรอกถังเนี้ย
เอาเหรอฮะอ๋อ
น่าจะพอดี
มันได้สาม
เก๋เก๋เก๋เขียนใบเสร็จปี๊บด้วยนะเอาไปเสร็จปี๊บด้วย ได้
มันได้3 ลิตรใช่ไหมพี่
3 ลิตรครึ่ง3 ลิตรกว่า
อ๋อ
มาความจุของปี๊บใบเนี้ยมันไม่ถึง4หรอก
อืม
มันได้ 3.8 ลิตร 3.6
แล้วเขาจะเติมยังไงได้พี่
ไม่รู้เขารถอะไรรถยนต์เหรอ
รถยนต์ครับ
รถยนต์อ้าวรถยนต์ก็เติมลำบากเอา100นะเขาสั่งมา100ใช่ไหม100
ครับผม
เขามันจะวิ่งพอเหรอแค่ปี๊บเดียว
ก็เดี๋ยวเขาน่า
เขาก็ต้องมาเติมมาแหละเขาต้องกลับเข้ามา
จะแบบมันเข็นมาไม่ได้รถยนต์
เขาต้องกลับมาเติมต่อ
ใช่ใช่ครับ
แต่100เกือบเดือน น้ำมันทั้งหมด145อันนี้ปิ๊บใบละ45น้ำมัน100ก็เป็น 145มันได้ 3 ลิตรกว่าเต็มแล้วเนี่ย
ครับผม อ่า
เต็มจริงนะเนี่ยแต่มากกว่านี้ก็เทลำบาก
แต่ตอนเนี้ย
อันนี้บาในมันนะไม่ต้องปิดแน่นนะเดี๋ยวเปิดยาก
ครับผม
แปะไว้เฉย
แต่ปัญหาคือจะเติมเขาจะเติมยังไง
เขาก็ อ้าวเขาก็มีกลวยไม่มีปั๊มผมไม่มีกลวยให้ไปหาขวดตักเอาอ่ะเดี๋ยวหาขวดให้ขวดน้ำในถังมี
ได้ครับ
<laughs> ตัดตูดเอา เดี๋ยวเอาไปเสร็จมา ไม่บอก ไม่เก็บน้ำมันมันจะไม่แพง ไม่แต่เติมธรรมดาก็ใส่ ของแพง ของแพง
ได้
ได้แล้วไปเสร็จ
ครับผมขอบคุณครับ มีขวดเปล่าไหมครับพี่
นะ
ขวดเปล่า
เดี๋ยวหาให้ ต้องหาให้ตัดให้อะไรของร้าน
มีคัตเตอร์ไหมครับพี่
มีหาให้ มันจะเข้าได้ไหมเนี่ย น่าจะโอเค
ได้แล้วครับพี่
อันนี้แหละเทก็ไม่หกแล้วเนี่ยปลายนะเท
ครับ อ่า
ขวดมันเล็กไปหน่อยต้องขวดใหญ่ๆ
ได้ครับได้อันนี้ก็ได้แล้วครับพี่ขอบคุณมากครับ
มัน
มันจะมีค่าปี๊บ45 บาทนะครับอันนี้ใบเสร็จผมเอามาให้ ฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับผมเอาตอนนี้
ไม่เป็นไร
โอ้ไม่ผมช่วย
ไม่เป็นไรครับ
ผมไม่เอาอะไร
ไม่เป็นไร ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ครับผมครับ ยินดีครับเดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวผมจับให้กันค่อยๆลิ้นใส่
ต้องมี มันปิดอยู่ต้องมีไม้แหย่เข้าไปไหม
โอ้ย
เอาไม้แหย่เข้าไป
ที่มันไหลเพราะมันไหลตรงนี้ เช็ดคราบน้ำมันด้วยครับเดี๋ยวสีมันถลอกเดี๋ยวผมมีเอาน้ำขวดน้ำฉีดก็ได้ ถังเลยก็ได้ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับครับผมถ้าเผื่อข้ามสะพานไปตรงหน้าเมเจอร์ครับถ้าเผื่อจะเติมเพิ่มวนมามันจะมีปั๊มเอสโซเปิดอยู่
ครับว่าจะเติมแล้วพี่เมื่อกี้รถสวนเลนก็เลยไม่ได้เข้าครับ
ครับ อ๋อครับผม
ขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับผมยินดีครับ เดี๋ยว มันไม่ติดเหรอครับ อ๋อ อันนี้ต้องขอตามแล้วครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ครับ ก็อยากจะช่วยต่อแต่ ตอนนี้มัน5 ทุ่มกว่าแล้ว ก็ มีธุระต้องรีบกลับไป กินข้าวที่บ้านด้วย คือเขารอกินข้าวอยู่ พอต่อจากนี้ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วผมช่วยได้แค่ ไปซื้อน้ำมันให้ แล้วก็ช่วยเติมได้แค่นี้แหละ